สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาที่นี่นี่เองนะคะ Lavender by the Bay เราจะพาทุกคนไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ที่นี่ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวตามมากันเลยนะคะ
ทุกคนโอเคยมาที่ทุ่งลาเวนเดอร์ที่นี่แล้วนะคะ แต่ปีที่แล้วอ่ะคือมันยังไม่ bloom ขนาดนี้เว้ยตอนโอ๊กมา ปีนี้ bloom ทุกอันเลยโอ๊กดีใจมาก แต่ฝั่งนี้ก็แอบไม่บลูมอยู่นะ แล้วก็กลิ่นหอมมากสวยมากทุกคน เดี๋ยวตามโอ๊กไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้วันของโอ๊กจะเป็นไงบ้างเนาะ
Aiden, cheese.
Come on, guys. My hands are partially there. Give me something here.
Cheese. Oh, this is so good.
You paid $10?
ทุกคนผึ้งเยอะมาก Oh my god เห็นผึ้งไหม
Should we steal the lavender?
No, we don't.
We'll just cut them off.
Look.
Oh, you already stole the lavender.
No, I'm not. I bought it.
I cut those off the trees.
อ๋อทุกคนสวยมากแล้วก็ผึ้งเยอะมากเลยนะ มันสวยมาก สามี baby, you enjoy the lavender field? Yes, you sure? Look, you can sit there where Aiden sit. Aiden say cheese. Oh my god, there's a lot of bee. Aiden, wave your hand. <laughs> ทุกคน You okay?
I told you it's not a real chair.
ทุกคนต้องขอเวลาไป enjoy กับทุ่งลาเวนเดอร์ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันว่าเราจะไปไหนต่อเนาะ สวยมาก ๆ เลยให้ดู
Stand up.
Babe,
Yes, baby.
I think you're gonna ruin that plant. Can you stop?
One more
What you doing? Please, let's go another plant.
Okay, get another one. Grab your stuff.
I will.
On the bouquet
<laughs> อันนี้คือพี่เขาที่ตัดลาเวนเดอร์ไปขายนะคะ Can I take a look, please? <laughs> อันนี้คือพี่เขาที่ตัดลาเวนเดอร์ไปขายนะคะ โอ้เยอะมากเลยทุกคนนี่ค่ะ คือ bouquet ที่เราซื้อมาเมื่อกี้ Thank you. <laughs> You need to say bye to my video. Say ciao.
Ciao.
Thank you. Bye.
วันนี้ก็ต้องลาทุ่งลาเวนเดอร์ไปเท่านี้ก่อนนะคะ โอ้ยสวยมากเลยทุกคนดู ไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ winery เนาะ เจอกันที่ winery นะ ทุ
กคนตอนนี้เราก็มาถึงที่ winery แล้วนะคะ เดี๋ยว Oak จะพาไปดูบรรยากาศรอบๆเนาะแต่ตอนนี้ต้องเข้าไปหาอะไรกินก่อนซื้อไวน์ก่อนเนาะเจอกันข้างในค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างบนกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้างบนนี้เนี่ย allow เฉพาะคนที่เป็น member ให้ขึ้นมาค่ะ แต่ว่าพี่เขยเป็นเราก็เลยได้สิทธิพิเศษ ทุกคน winery ที่ใหญ่มาก แต่ไม่ค่อยมีอาหารขายนะ มีแต่ชีส
ฝั่งด้านล่างตรงนู้นที่เราเห็นนะคะก็คือจะเป็นเหมือนบาร์แล้วก็มีเหมือนชีสแล้วก็cold cut ขายเล็กน้อยนะคะ เสื้อขาวตรงนู้นเห็นไหมคือสามี Oak เองจ้า เดี๋ยวเราก็รอสามีด้านล่างไปกินข้าวกันเลยเนาะ
เราก็ได้ของที่เราสั่งมาแล้วนะคะ มีน้ำองุ่นโปรชูโดแล้วก็นี้ เท่าไหร่ไม่รู้
47.
47 1,000กว่าบาทได้แค่นี้แหละค่ะ อันนี้ของโปรดเลยนะคะทุกคนโปรชูโดชอบมาก อร่อยกินทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินตรงนู้นกันนะคะเดี๋ยวก็ได้โอ้โหว้าวมันคือของโปรดค่ะทุกคน อร่อยมาก What kind of wine is that? Chardonnay? Is that sweet? You know that I don't like bitter.
You said it was Merlot. Sweet's more the point.
Wow, really good. I need one. Cheers. ชิง อันนี้คือไวน์ Chardonnay นะคะ
Cheers, Dad.
Cheers down first. Chardonnay ขวดนี้นะคะ Orange Chardonnay. It's good. I like it.
I take this one for Aiden first.
3 ounces. It's not even a pound.
That's fine. You like it?
It's all right. The wine's okay.
The wine is good. I like it.
What is this?
Shrimp. That order it.
Get it
เดี๋ยวไปกินแป๊บนึงนะคะทุกคน คนเราจะให้ดูคือบรรยากาศมันดีมากตรงนี้ก็คือตรง wine cellar นะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราไปตรงข้างหน้านู้นก็จะเป็นทะเลค่ะทุกคนเป็น cliff ทุกคนอันนี้มันน่าจะเป็นราสเบอร์รี่นะ
Eating a red? Unless it's already proven that those aren't raspberries.
What is that then? สามีบอกว่ามันกินไม่ได้อย่ากินเชียวนะ
And then, got to be a widow.
เยอะมากเลยทุกคนกินได้ไหมอ่ะ ใครบอกโอ๊กหน่อยว่ากินได้ไหม
โอ๊กนี่ป้า หยานี่ถ่ายรูปสวยนะ
So now this is your fourth.
ป่าหญ้า พี่สาวบอกว่าป่าหญ้าถ่ายรูปสวยนะคะป่าหญ้า
You're gonna.
That is a cliff.
Yeah, I didn't. Yeah.
In the back.
คนบรรยากาศดีมากเลย อากาศก็ดี อ๋ออยากถ่ายรูป ถึงแล้วทุกคน Oh my god.
Let's go to the beach.
No, we can't.
Let's go to the beach.
Look, look at those people, they're fishing.
Them don't let us go in
They can go fishing. We can go to the beach.
this year. Maybe them don't
นี่ก็คือ สิ่งนี้นะคะ
So before you used to be able to go down there.
สวยมากทุกคน ให้ดูใกล้ๆเนาะอ๋อมีคนที่ Yeah, there's some people on the beach. Babe, don't jump.
I don't want to be with you no more. I'm sorry.
You funny. โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นทริป lavender field แล้วก็ vineyard แบบนี้ แล้วก็มีทะเล คลิปนี้โอ๊กก็ต้องขอตัวไป enjoy วันนี้ของโอ๊กก่อนนะคะ ต้องลาไปเท่านี้ก่อนแล้วค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอของโอ๊กก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของโอ๊กนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ
I wouldn't. Hi, photographer.
Say bye.
Bye, photographer.
Say bye to everyone.
Bye. And this is behind the scenes of Okie Lively. This is all the hard work that goes into it. You got the master photographer right there. You got the model right there. Cameraman right there. That's it. We out here.